คลิปนี้ไอจะพาไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติบาลาเก๋อจง อุทยานที่มีอายุยาวนานกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี
พาขึ้นเขาไปเดินเล่นบนหิมะ ชมเจดีย์ชัมบาลา เจดีย์ธรรมชาติที่มีรูปร่างคล้ายกับพีระมิด การเดินทางจะเป็นยังไง ยากหรือง่ายแค่ไหน มาชมคลิปนี้ได้เลย
ไอจะเริ่มเดินทางจากเมืองโบราณตู่เค่อจง โดยการขึ้นรถบัสไปค่ะ ก่อนเดินทางหนึ่งวันเนี่ย ไอก็จะไปซื้อตั๋วก่อนนะคะ สำหรับสาขาที่ไอไปซื้อก็จะอยู่ตรงฝั่งทิศเหนือนะคะ ร้านจะอยู่ใกล้ๆกับประตูเมืองเลยค่ะ หน้าร้านก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตั๋วที่ซื้อนะคะก็จะเป็นตั๋วอุทยานรวมกับรถบัสไปกลับเมืองโบราณค่ะ และไอก็แอดเพิ่มชัมบาล่าไปด้วยนะคะ ราคาตั๋วรวมแล้วก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้า หยวนค่ะ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะนัดเราเวลา แปดโมงสี่สิบ นะคะ เพราะว่ารถจะออกเวลา เก้าโมงตรงเลย เช้าวันใหม่แล้วค่ะ พร้อมเดินทางไปบาลาเกิดจงแล้วนะคะ ไอก็จะไปขึ้นรถบัสนะคะ จะจอดอยู่ตรงที่ลานจอดตรงข้ามกับประตูทิศเหนือของเมืองเก่าเลยค่ะ รถก็จะเป็นรถบัสสีเขียวๆนะคะ เดินเข้าไปก็จะเจอรถบัสเลย
ระหว่างที่เรากำลังเดินทางไปนะคะ เรามาทำความรู้จักกับอุทยานก่อนเลยค่ะ อุทยานบาลาเกิดจงนะคะ ก็เป็นอุทยานที่สวยที่สุดติดอันดับหนึ่งในสิบของจีนเลย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ สี่ เอ เลยนะคะ ภายในอุทยานจะเป็นภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ มีแกรนด์แคนยอน ธารน้ำแข็ง แล้วก็ยังมีทั้งวัด หมู่บ้านทิเบตเล็กๆ ที่มีอายุยาวนานกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีอยู่ด้วยค่ะ ส่วนจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยก็คือเจดีย์ชัมบาล่าค่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นวิวระหว่างทางที่เราเดินทางไปบาลาเกิดจงนะคะ จะใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ
ถึงอุทยานบาลาเก๋อจงเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะเข้าไปด้านในอุทยานนะคะ โดยการนั่งรถบัสของอุทยานเข้าไปค่ะ
รถบัสเขาก็จะจอดให้เราเที่ยวทั้งหมด ห้า จุดนะคะ โดยแต่ละจุดเนี่ยเขาก็จะให้เวลาเราเที่ยวประมาณ สี่สิบ นาทีได้ค่ะ
ต้นไม้ใหญ่ๆตรงทางเข้านี้นะคะ ก็คือต้นโพค่ะที่มีอายุกว่า หนึ่งพัน ปีเลย เป็นต้นไม้เก่าแก่ของที่นี่เลยค่ะ จุดแรกนะคะก็คือวัดโจมาลาคังค่ะ ก็จะเป็นวัดเจ้าแม่กวนอิมที่มีอายุยาวนานถึง หนึ่งพันสามร้อย ปีเลยค่ะ ภายในวัดก็จะมีพระแม่ตาราจัดแสดงอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด องค์นะคะ ตรงบริเวณด้านหน้าวัดก็จะมีเจดีย์ตั้งเรียงกันอยู่ทั้งหมด แปด องค์ เราจะเห็นหมู่บ้านบาลาอยู่ไกลๆ สวยมากๆเลยค่ะ วัดนี้ก็จะเป็นวัดที่ชาวบารามาสักการะในเทศกาลวันสำคัญต่างๆค่ะจุดที่สองนี้ก็คือหมู่บ้านบาลานะคะ จะเป็นหมู่บ้านชาวทิเบตที่มีอายุมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี เป็นอาคารไม้สไตล์ทิเบตตั้งซ้อนกันอยู่บนยอดเขา และก็มีธงมนต์ปลิวไสวไปมาตามสายลมสวยมากๆเลยค่ะในหมู่บ้านก็จะมีร้านอาหารร้านกาแฟอยู่นะคะ สำหรับใครที่จะทานอาหารก็สามารถทานที่นี่ได้เลย แต่สำหรับใครที่จะไปชัมบาล่าเนี่ยแนะนำให้เตรียมอาหารมาเองดีกว่านะคะ เพราะว่าเราจะมีเวลาเที่ยวตรงนี้น้อยมากๆเลย ไอก็เลยเลือกทานอาหารง่ายๆนะคะ เป็นแซนด์วิชที่ร้านกาแฟในนี้เลยค่ะพอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะไปขึ้นรถเพื่อไปชัมบาล่าต่อเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนรถนะคะ เราจะไม่ได้นั่งคันเดิมแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถขึ้นไปบนชัมบาล่านะคะ เราจะนั่งรถขึ้นไปจนสุดทางของอุทยานเลยค่ะ เราจะใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะตรงนี้ก็คือเส้นทางสำหรับขึ้นไปบนชัมบาล่านะคะ ทางจะคดเคี้ยวสุดๆเลยค่ะ ยิ่งขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ หิมะก็จะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยจุดที่เราไปเนี่ยจะเป็นจุดที่สูงสุดของอุทยานบาลาเก๋อจงเลยค่ะ ไอก็นั่งรถมาสุดทางแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือชัมบาลาสตูปาค่ะ เจดีย์ชัมบาลาเนี่ยจะเป็นเขารูปทรงพีระมิดนะคะ ที่มีลักษณะคล้ายกับเจดีย์ที่เอาไว้บรรจุพระคัมภีร์และพระธาตุของศาสนาในทิเบตนั่นเองค่ะ ตรงจุดนี้เนี่ยจะมีความสูงอยู่ที่ สี่พันสองร้อยห้าสิบ เมตรจากระดับน้ำทะเลเลยนะคะ ตอนที่ไอซ์ไปเป็นเดือนเมษานะคะ ก็เจอหิมะค่อนข้างเยอะเลยค่ะ บางจุดเนี่ยเดินไปคือขาจมเลยนะ แล้วก็เจอหิมะตกปรอยๆด้วยสำหรับใครที่มาบาลาเก๋อจงก็ห้ามพลาดจุดนี้เลยนะ จุดนี้เนี่ยคือสวยมากๆ เป็นลานกว้างๆที่มีวิวภูเขารอบๆ สวยสุดๆเลยค่ะ ตอนที่ไอซ์ไปนะคะ ก็จะไปเจอเป็นลานหิมะกว้างๆแบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเรามาในช่วงที่หิมะละลายนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งหญ้าสวยไปอีกแบบนึงเลยค่ะจุดที่สี่ก็คือ Echo Wall นะคะ ตรงนี้จะเป็นสะพานไม้อยู่ในหุบเขาค่ะ ด้านล่างหุบเขาเนี่ยก็จะเป็นแกรนด์แคนยอนนะคะ เมื่อเราตะโกนไปเนี่ย เสียงก็จะก้องไปทั้งหุบเขาเลย ตัวสะพานไม้นะคะ ก็จะเป็นทางเดินมีความยาวประมาณ หนึ่งกิโลเมตรได้ค่ะเมื่อเราเดินไปสุดทางนะคะ ก็จะเจอระเบียงกระจกขนาดใหญ่เลยค่ะสำหรับใครที่อยากไปเดินบนกระจกนะคะ ก็จะต้องไปซื้อถุงเท้ากับเขาก่อนนะคะ ก็จะเป็นถุงเท้าแดงๆแบบนั้นเลยตรงจุดนี้นะคะ เราสามารถชมวิวของอุทยานบาลาเก๋อจงเนี่ยได้อย่างพาโนรามาเลยนะคะ ด้านล่างที่เห็นนี้เนี่ยก็จะเป็นแกรนด์แคนยอนค่ะแล้วเขาก็มีกิจกรรมให้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะโหนสลิงกลับนะคะ ก็สามารถโหนได้ จะโหนได้ทั้งไปและกลับเลยก็ได้ค่ะ
และจุดสุดท้ายนะคะก็คือแกรนด์แคนยอนค่ะ แต่ตรงนี้เนี่ยไอแวะไม่ทันเพราะว่าไอไปแวะชัมบาล่านะคะ
ไอก็เลยถ่ายเป็นคลิปด้านหน้าทางเข้าของแกรนด์แคนยอนมาให้ชมค่ะ ไอแนะนำว่าถ้าเกิดสี่โมงครึ่งแล้วนะคะ ก็ให้ขึ้นรถบัสเพื่อที่จะออกจากอุทยานได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวรถบัสที่จะกลับเมืองเก่าเนี่ยเขาจะออกเวลาประมาณห้าโมงค่ะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ